เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับมาอยู่ผมแบงค์กับเกม NFT RollerCoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วครับสำหรับเกมสายฟรีก็เล่นได้ในเบราว์เซอร์นะครับที่เพื่อนๆทุกคนสามารถเล่นกันได้เลยก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวกิจกรรมนะครับตัวของเครื่องขุดอเมริกันนะเพื่อนๆเนาะก็ทุกคนสามารถนะครับได้รับเครื่องขุดตามรูปภาพนี้ก็เลยนะครับหรือว่าตามหน้าปกที่ผมแปะไว้นะครับก็กิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆเล่นตามในเรื่องของตัว quest นะครับที่เราได้รับแล้วก็ตัว quest นี้มันมีเพิ่ม quest ขึ้นมานะครับเพื่อนๆในตัวของ point quest ขึ้นมาผมรู้สึกว่าดีเลยนะครับตัว quest ตรงนี้เนาะแล้วก็วันนี้นะครับในเรื่องของตัว RollerCoin เพิ่มเหรียญในเรื่องของตัวโฟกี้มาด้วยนะครับหรือว่าโฟกินะก็ใช้ในเรื่องของตัวหน่วย W นะครับให้มันย่อลงมาโดยที่ถ้าเราฝากเหรียญนี้นะครับเราจะได้ส่วนลดถึง 35% ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนอกจากเหรียญเปเป้แล้วก็เหรียญตัวของชิบะนะครับนี่นะ2เหรียญนี้แต่ก่อนนะครับที่มันฮอตแล้วก็เหรียญนี้ limited นะครับส่วนตัวในเรื่องของตัวคลิปก่อนหน้านั้นผมไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าตัวไหนมันน่าขุดหรือว่าไอแบบไหนนะครับส่วนตัวผมจะเลือกขุดในเรื่องของตัว Dogecoin นะครับเพราะว่าตัว Dogecoin ที่ผมออกมาเนี่ยมันทำให้สิ่งที่ผม ได้รับจาก Dogecoin เนี่ยนะครับมันก็ถือว่า ในอัตราในการที่ผมถอนเนาะผมก็ยังได้ถอนอยู่นะครับในการถอนใช้ระยะเวลา1วันนะครับเพื่อนๆก็คือพรุ่งนี้เช้านะครับมันจะยืนยันก็เนี่ยนะครับก็ถอนเรื่อยๆเลยตัวของบัญชีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีเครื่องขุดแบบผมได้นะครับในเรื่องของตัวกิจกรรมนะครับขยันเล่นเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถทำกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับเนี่ยสมมุติถ้าเราเล่นในเรื่องของตัวเกมนะครับแต่จริงๆตัวของตัว RollerCoin เขาไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานแล้วนะเพื่อนๆเห็นปะในการตอบทำงานเนี่ยปุ่มสีฟ้านะครับก็สมมติถ้าเพื่อนเล่นเกมครบนะครับเลเวลเต็มนะเต็มทุกเกมเลยนะครับเพื่อนๆจะทำอีก ID หนึ่งก็ได้นะครับในเรื่องของตัวเกมนี้เนาะในเรื่องของการจับบอทนะครับยังมีเหมือนเดิมนะครับเพราะผมเห็นคนที่ทักมาหาผมนะครับพยายามใช้โปรแกรมช่วยเล่นผมก็แนะนำว่า อย่าไปใช้เลยนะเพื่อนๆเพราะเขาจะเลี้ยงหมูนะ เขาจะรอเรามีเครื่องเยอะๆนะครับแล้วเขาก็จะแบนเราทิ้งเพราะว่าสิ่งที่เราไปเล่นเนาะจริงๆมันก็ไม่น่าจะ เหนื่อยขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการเล่นเกมก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับตัวกิจกรรมนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเล่นได้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับมีในเรื่องของตัว รถนะครับนี่เครื่องขุดรถเนาะก็คือ1 ID นะครับจะสามารถซื้อได้ทั้งหมด3ครั้งก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อนะครับพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราซื้อเลย เรียบร้อยนะครับก็เราผมได้ point ด้วยไม่เห็นป่ะแล้วก็ได้เครื่องขุดมาอีก1เครื่องนะครับ นี่ผมก็ซื้อไอ้ตัวนี้นะครับจริงๆมันกิจกรรมที่มันแถมแหละเพื่อนๆผมก็ไปวางแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ ตอนนี้เหมือนเครื่องผมจะเต็มเลยนะครับ ใช่ไหม อ๋อไอ้ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราเก็บเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับเก็บชั้นนะ ชั้นของเรา อ๋อตัวนี้ตัวเล็ก ชั้น 3 นะครับ 3 3เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ เราแวะตลาดสักนิดนึงนะเพื่อนๆเพื่อที่จะมาซื้อ ชั้นใหม่นะครับต้องเอาเป็น4นะ เรามีพอไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆผมมีตังค์ไม่พอว่ะนะครับ เราต้องเอาแบบธรรมดานะครับนี่ธรรมดาแบบนี้เนาะ4ชั้นนะครับ เราพอซื้อได้อยู่เอามาใช้ก่อนนะเพื่อนๆเพราะเมื่อกี้เราเก็บขึ้นมามันก็มีในเรื่องของตัวเครื่องขุดที่เราเก็บเข้ามาด้วย กดนะครับอันนี้เราก็จะได้ point นะครับในการใช้ในเรื่องของตัวเหรียญ RollerCoin มันใช้หมดเลยเนาะแล้วก็ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาปลดล็อกนะครับในชั้นที่1 2 3 4นะครับใช้ทั้งหมด35 RollerCoin นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไปขุด RollerCoin นะครับเพื่อที่จะมาเอาเครื่องนี้ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับนี่นะชั้นนี้ โอเคนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งได้ตอนนี้ของผมเต็มจริงๆนะ เต็มเลยนะครับเพราะผมไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับถ้าเราอยากให้มันหมดหรือว่ามันหายไปเพื่อนๆเราควรไปอัปเกรดนะครับ นี่ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งโอเคนะครับตรงนี้อ่ะอันนี้เราได้บล็อกมาเห็นปะในการขุดนะครับก็ในการขุดแต่ละครั้ง มันจะใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันจะมีเวลานับนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเวลานับนะครับเห็นปะทุก10นาทีนะครับทุก10นาทีผมจะได้ตามนี้นะในเรื่องของตัวโดสคอยนะครับก็กำลังขุดผมเนี่ยเป้าหมายของผมคือไป50นะครับภายในปีนี้แหละนะครับให้มันไปถึงก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะอันนี้ผมก็แถมให้ในการซื้อในเรื่องของตัวเครื่องรถนะครับแต่จริงๆเราสามารถไปซื้อกำลังตามของเครื่องนี้ได้นะเพื่อนๆเราอาจจะประหยัดได้กว่านี้นะครับแต่ถามว่าเราซื้อแบบนี้มันคุ้มค่าไหมมันก็คุ้มนะที่กำลังขุดที่ผมได้นะครับเอาง่ายคือช่องผมวางไม่พอแล้วแหละซื้อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับใน ข้างหน้านะครับสิ่งที่เราจะลดในเรื่องของตัวพื้นที่ได้นะครับถ้าเราไม่ลงทุน35 RollerCoin เนาะเราก็จะทำการในเรื่องของการ craft นะครับนี่นะ craft นะครับโดยใช้ ทรัพยากรตามที่มันบอกเลยนะครับนี่ก็ใช้ในอัตราในการ craft แบบนี้ก็เดี๋ยวก็เก็บในเรื่องของตัวทรัพยากรแล้วก็ ซื้อในเรื่องของเก็บเหรียญ RollerCoin ไว้ด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวกิจกรรมนะครับ อเมริกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นได้เนาะรางวัลก็ตามนี้เลยก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยมารับชมนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า